เคยรู้ไหมว่าซอมบี้อาจจะไม่ได้มีแค่ในหนัง แต่มีรากมาจากพิธีกรรมจริง ๆ ของชาวเฮติในศตวรรษที่ 18 มีเรื่องเล่าว่ามีนักบวชวูดูใช้พิษจากปลาปักเป้าที่ชื่อว่า Tetrodotoxin ทำให้คนเหมือนตายไป แต่จริงๆ แค่เข้าสภาวะหลับลึก ร่างกายไม่ตอบสนอง จนคนรอบข้างคิดว่าตายแล้ว หลังจากนั้นคนเหล่านี้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งในสภาพที่ไร้สติ เหมือนถูกควบคุมให้ทำตามคำสั่ง กลายเป็นภาพจำที่เรียกกันว่าซอมบี้ แม้แต่ในศตวรรษที่ 20 ก็ยังมีรายงานวิจัย เช่น นักมนุษยวิทยาอย่างเอ็ดเวิร์ดเวดที่เจอคนในเฮติบางรายถูกประกาศว่าตาย แต่ต่อมากลับปรากฏตัวในหมู่บ้านอีกครั้งอย่างไม่น่าเชื่อ จริงๆ แล้วเรื่องซอมบี้อาจไม่ได้มีแค่ในหนัง แต่อาจเกิดขึ้นในที่ห่างไกลในอดีต คุณคิดว่าไง คิดว่าซอมบี้เป็นเพียงตำนานลี้ลับ หรืออาจเกิดขึ้นจริงในสักวัน เรื่องน่ารู้มีอีกเพียบ กดติดตาม Brain Snack ไว้ดูได้เลยนะ